เออ เอาโพดเปลือกมันนะ เอามากิน
สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวส้นก็มาหาเห็ดอีกคือเก่านะครับ มันๆ นี่นะครับ เช้าของมื้อนี้นะครับ
งาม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 
วันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ 2565 มาลุ้นกันนะครับ
ว้า ตกงามนี่
หลายคนไปทางเก่าพุ้นละ ตามลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ทีมงานมาหาเห็ดมาจากนครพนมนะครับ มาลุ้นนะครับ สิหมานบ่นะครับ
เจ้ามาเบิ่งมึงยานี่ โอ้ย การเป็นจะเก็บ
เมื่อวานนี้ให้คักวานนี้นะ
ลืมบอกให้อัน
นี่ดอกนี่ นี่ดอก
ใช่ ใช่ นี่นะ นี่นะ นี่ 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 ตัวนี้
เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องนี่
แข็งๆ น่ะ ไอ้บอยเพิ่นน่ะให้ป้าเฮ้ย
เห็นบ่ในใต้ใบตองนะ
ย่างไปหัน
ทีแรกเอาฮอทดอกเท่าบ่ทีแรกนะ
ทีแรกเอาฮอทดอกเท่า
เจอดอกหนุ่มเอา เอา
ไว้ รังเกียจเพิ่นดอกแบบนั้น
เอามาให้เบิ่งดูผลงานน่ะ โอ้ย ดอกมันอยากบานหมดแล้วอันนี้ เหนื่อยเลยเนาะ ว่านนี่เพิ่นบ่ได้ขึ้นมาในนี้
บ่เอาขาหลาย
ตัดไว้ให้มันเป็นเชื้อ
เดี๋ยวมันสิดับ เราต้องอนุรักษ์ด้วย เรากินเนาะ บ่แม่นเอาจนดับแนว
เฒ่าแล้วก็บ่ต้องเอา นี่หมานเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง
โอ้ หักเลย
โอ้ย สองดอก ข้อยก็มาจิ้มเอาสามไข่อยู่ในข้างขอนนี่
หาไข่วันนี้
โอ้ย ดอกนี้แม่นหยังกินมัน พี่ ดอกนี้ก็ดีนี่
อันนั้นเด้ กิ้งกือ กิ้งกือตกสระ เอาอยู่บ่เฮ้ย
บ่เอา คันมันบ่คักเลย มันบ่งาม
เนี่ย มันเป็นเสื้อค่ะ
พี่ ตัวนี้เด้ เป็นอันใด แม่นอยู่บ่
แม่น คือหอมมันแข็ง
ตีนมันเลย บ่ต้องตัดต่ำปานใดก็ได้ตีนมันนะ เพราะว่ามันแข็งต่ำนะ เออ โอ้ย งามพี่น้อง สุดยอด สุดยอดนะครับ
จะมางามแท้
เฮ้ย ตั้งแต่สี่ดอก งามแท้ ลงมาได้วานนี้ก็ได้ โอ้ วานนี้บ่เห็นเนาะ เห็ดละโงกก็ได้ กายนี่เพิ่นออกหลา เห็ดเผิ้งตีนงู
ขอบคุณค่ะ ดอกต่อไปให้ยายแดงนะคะ
ไข่เป็ดป้า
โอ้ย
ไข่ห่าน ไข่ห่าน
เอาเมื่ออันต้นอันน้ำมนต์
ไข่ห่าน
ยอดฮิตติ กูเนี่ย เอาแม่ เอาแม่
อ๋อ จะเดินออกนี่นะ โอ้ ทำไมมันได้จังเลย
พี่ ป้าแดงก็คือป้าแดงนะเด้
ป้า ตัวนั้นเกือบเหยียบบ่แล้วนะ
บ่เห็นอยู่
บ่
เห็นอยู่ดอกนี่ก็ดี
ยอดหายได้มือหัน
อย่าแพงสี่ดอกบ่
อย่าแพงได้สี่คุณบ่ อย่าแพง
สี่ดอกเลยอยู่หั่น
โอ้ย
เอาอยู่บ่เฮ้ย อันหุ่มๆ มานี่นะ คันบ่เอาผัดบ่งาม
เจ้าก็ตัดเอา อันเอาเมื่อนำเลยป้าแดงก็จะให้มันโตกันเนาะ
เนาะ
โอ้ ฮะ มันก็เท่าเก่าบ่
เท่า เท่ากะยา
มีแปรงปัดเนาะ
ยังบ่ได้ผลิตแปรง เดี๋ยวสิผลิตแปรงก่อน โอ้ ดอกนะบ่เห็นจะบ่ดีแต่บ่เหยียบนก
ซื้อ
มันเนาะ สองดอก โอ้ <laughs> ดีแต่บ่เหยียบ
เอากระลิงใส่ตัวจะบอกโลดเนาะ
โอ้
ยังบ่เฒ่าได้นี่
เซียนเห็ด
เดี๋ยว
เซียนหลง
ลงทีบลงแดงลงกำ เพื่อได้เป็นน้องชมพู่
ผู้เห็ดเผิ้ง โอ้ บ่มีบ่ลงมาทางเทิง
บ่
อ๋อ แต่ดอก
หึ ไปฉีดยานะผู้บ่
สงสัย
เงินก็ดอก
ฉันกับบักที่มาเอาเห็ดนี่เด้อก่อน มีคนมาเอาก่อน โอ้ย ท่า
<laughs>
หัวยาเพก
ตัดโลด ตัดเลยค่ะ
มีดถึกมือเจ้าของเด้อ
เลยลูกเคลียร์ออก เออ เคลียร์ดินออกแล้วก็จิ้ม แล้วก็ตัด แล้วก็จบ
เออ นี่แหละ ได้ไป
เด็กนั่นน่ะ อ่านนะ
ยิ้มเลยเด้อ หาเห็ด อ้าว เห็ดอะไรจ๊ะ
งัวเหยียบบ่แล้ว งัวเตะมัน โอ้
เสียดาย อันค่อยถิ่มอันเห็ดสองดอกไว้ในนี้ นี่เดี๋ยวค่อยถิ่มเห็ดสองดอกไว้ในนี้
มันไหมครับ มีสีเหลืองเนี่ย อ๋อ เอาบ่พอแล้ว จังว่าอยากได้อีกนะ
สีเหลืองนี่แล้วแกงแซ่บ
เนาะ
ยังกดๆ หอม
หอมเลย เอาทำตัวนะ โอ้ย คัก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 
เก็บเห็ด
คัก ละโงกเหลืองช่างปานให้ละโงกขาว
โอ้ มันอุดมสมบูรณ์
ทั้งบานนำ
เขาก็ย่างมานำเฮาอยู่ได้
เขาบอกอยู่เลยหินแถวหินนี่นะ ตั้งแต่ตอนหาผักหวานนะก็บอกอยู่ คนบ่มาได้ โอ้ ไข่เห็ดละโงกเหลืองไปช่าง คือพะโล้ก็งามแท้อันนี้ ไข่เห็ดละโงกนี่ หมู่ใหญ่เลยค่อยเอาไปขาย
นี่ มันซ้อนกัน
อันนั้นเขาจิ้มเอาอยู่หั่นนะกี้หั่น
อันนั้นหั่นนะ
บ่ จิ้มเอาข้าง กายได้ก็มีไข่ไปเลยค่อยเอาอันนี้ เออ
มึงแม่หุ่นเขาเอาเห็ดละโงกเหลืองหุ่น
เขาพอเพียงเลยสองคนนั่นนะ
อันนั้นอยู่ได้ นั่งเงี่ยวอยู่ อย่าเฝ้ามาเด้อ
พุ่นน่ะ โอ้ย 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 โอ้ย
อ้าย หักซ้ำ โอ้ย หมานพี่น้อง โอ้ย หมานอีหลีมื้อนี้นะครับ นี่ เบิ่งนะครับพี่น้อง ป๊าด สุดยอดเลยนะครับ นี่
ให้เบิดอันนี้เพิ่นย่างเงือบๆ ผู้เดียวเพิ่น เขาหาให้จนเบิดอันนี้ นี่ๆๆ ขอโทษ ขอโทษกะเขาหาให้อันนี้กะ เขาหาให้เลย
อ้าว แล้วใส่กระต่าน้อยอีกอันหนึ่งนะ พี่ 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 เบิ่งของผสมนะพี่ ของผสม ของไอ้พาวนี่ ของไอ้พาวนี่
แล้วก็ไปคือ
มื้อได้พาวนะ
เออ
พี่ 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 เฮ็ดละโงก พี่ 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 พี่
ลุงชนว่าแล้วเมือเฮือนหมดแล้ว เมือ เออ มาเล่น
พาวได้นี่
นี่นะครับ
เฮ็ดหัวได้ขนาดเฮ็ดเล่น
พี่น้อง หมานนะครับ
หมานคู่คน
เต็มตานะครับ ได้ทุกคนนะครับ ทีมงานหาเห็ด
เต็มตาเลยค่ะ กำลัง
หมานๆ นะครับ กำลังได้ทั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงก เห็ดไข่นะครับ หมาน
ป๊าด แต่ดอกใหญ่ขนาดเลย
งามนะครับ
เบิ่งแน่
สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนำนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะนำเห็ดมาฝากนะครับ